สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป ออนไลน์วิชาฟาสามัญนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพามารู้จักกับคำว่าฟานะครับ แล้วก็คำว่าฟาสามัญ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกับคำว่าฟาก่อนนะครับคำว่าฟาเนี่ยมันมาจากคำว่า facilitator นะครับ facilitator นะครับ facilitator นะครับพูดยากมาก ก็เลยย่อสั้นๆเป็นว่าฟาแทนนะครับคำว่า facilitator เนี่ยมันแปลว่าผู้อำนวยความสะดวก นะครับ พอฟังดูมันก็ตลกใช่ไหมฮะมันพอแปลตรงตัวแบบนี้นะครับนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าโอ้แล้วมันมาจากคำว่าอะไรนะครับคือคำว่า facilitate facility อะไรพวกนี้นะครับมันแปลว่าสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่ง ในเมืองเนี่ยก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก อย่างเช่นถนนนะครับมีถนนมีไฟฟ้า มีประปา มีอินเทอร์เน็ตเหล่านี้คือสิ่งอำนวยความสะดวกของเมือง ถ้าเป็นตึกก็จะเป็นลิฟต์มีห้องทำความสะอาด มีห้องน้ำมีทางเดิน มีบันได มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ทีนี้ facilitator คืออะไรล่ะ facilitator ก็คือคนที่ทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันสะดวกขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานเป็นกลุ่ม มันก็จะต้องมีการพูดคุยกันสนทนาปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน มันก็มีคนเปรียบว่าฟาเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับผ่านการไหลของน้ำ ก็คือให้เราลองจินตนาการดูนะครับว่าเรามีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะฮะแล้วก็มีพื้นเป็นดิน เวลามีฝนตกมานะครับผ่านหลังคานะครับแล้วก็ไหลลงมาสู่ดิน แบบไหลทิศทางไปทั่วไปหมดเลย ในเบื้องต้นเราอาจจะมองว่าอ๋อปล่อยมันไปทำธรรมชาติเลยแล้วแต่นะครับมันก็จะไหลอย่างไร้ทิศทางไปเจอก้อนหินบ้าง เจอไม้บ้าง เจอขยะบ้างบางทีมันก็จะไปกัดเซาะดินจุดอื่นนะครับหรือว่าไหลเข้ามาในบ้าน แต่ถึงที่สุดมันก็จะลงไปที่รางระบายน้ำหรือว่าบ่อน้ำซึ่งมันก็จะใช้เวลาหน่อยถ้างั้นเราจะทำอะไรล่ะ บางทีเราก็จะบอกว่าถ้างั้นก็ทำท่อให้มันเลยทำรางให้มันอย่างดีใช้ปูนซีเมนต์ใช้ท่อ PVC บังคับเลยจบน้ำก็จะไม่ไปไหนที่อื่นแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะเปลืองหน่อยนะครับเราก็จะต้องสร้างระบบที่ควบคุมน้ำอย่างแน่นหนาดีพอ แต่ว่าฝาก็จะมองว่าน้ำมันจะไปไหน แล้วระหว่างทางมันจะต้องเจออะไรบ้าง มันก็ไปดูอ๋อน้ำมันจะไหลไปทางนี้นะครับ ทางนี้จะมีก้อนหินอยู่นะครับเอาออก ฝาก็จะช่วยเอาก้อนหินออก หรือว่าหาทางอ้อมก้อนหินนั้นให้ หรือว่ามีขอนไม้ มีเนินดิน มีขยะมีอะไรระหว่างทาง ฝาก็จะทำหน้าที่แบบคอยช่วยดูว่าน้ำต้องการไปทางไหนแล้วทำให้มันไปได้ง่ายขึ้นนะครับ คอยเอาออกบ้าง คอยปรับทิศทางบ้าง ก็จะเป็นหน้าที่ของฝาที่จะทำให้น้ำได้ไปสู่รางระบายน้ำเนี่ยอย่างง่ายที่สุด เร็วที่สุด แล้วก็สูญเสียไปในระหว่างทางน้อยที่สุด สรุปก็คือคนที่ทำหน้าที่ให้กลุ่มทำงานง่ายขึ้นนั่นเอง ทีนี้ ไอ้ทักษะแบบฟาเนี่ยนะครับมันถูกเอาไปใช้ประกอบกับงานอื่นๆอีกได้หลายบทบาทเลย อย่างเช่นเอาไปเป็นเทรนเนอร์นะครับคือเอาไปสอนให้คนทำอะไรสิ่งต่างๆเป็นนะครับให้ได้ความรู้อะไรบางอย่างนะครับไปเป็นฟาประชุม ไปเป็นฟาที่คอย ช่วยเอื้ออำนวยการจัดการความขัดแย้ง ไปเป็นฟาที่ใช้ในการชุมนุม ไปทำงานรณรงค์ หรือว่าวงสนทนาวงพูดคุยอะไรกันทั่วไปนี่ก็ได้นะครับวงถอดบทเรียนวงอื่นๆอะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานกลุ่มเนี่ยนะครับก็เราใช้สามารถที่จะใช้ทักษะฟาเข้าไปใช้ได้คำถามก็เลยเกิดขึ้นมาว่าอ้าวแล้วฟาเนี่ยมันต่างยังไงกับครูมันคือครูที่เล่นเกมเยอะๆป่ะหรือว่าฟาต่างยังไงกับผู้ดำเนินรายการการประชุมคือคนที่แบ่งกลุ่มย่อยบ่อยๆหรือเปล่าฟาต่างยังไงกับพิธีกรคือคนที่โอ้มีกิจกรรมอะไรนู่นนี่ให้กับกลุ่มได้เล่นกันหรือเปล่าในแง่หนึ่งมันก็ใช่แต่อีกแง่หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันต่างกันตั้งแต่ระดับของวิธีคิดแล้วมันจะมีหลักการพื้นฐานที่สำคัญของฟาที่เราใช้ในการแยกออกมาจากบทบาทหน้าที่ทักษะแบบอื่นนะครับ